True Wireless Gaming Headset สวัสดีครับผมชาร์ปปี้และวันนี้อยู่ในช่วง Chappiereview นะครับผมและวันนี้ผมจะมารีวิวอะไรมันคือเจ้าสิ่งนี้เลย True Wireless Gaming Headset จาก Plextone นั่นเองนะครับดูที่กล่องกันก่อนนะครับผมดูที่กล่องเห็นไหมครับผม เขียนว่า โฟร์ Game True Wireless นะครับ Gaming Headset นะครับเราจะมาแกะกล่องแล้ว นี่นะครับนี่นะครับ ปึ๊บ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  วู้ไม่เห็นมีอะไรเลยล่ะบ้าคนละทางขอโทษไม่เล่นอีก <laughs> นี่นะครับกล่องก็เป็นกล่องสีน้ำตาลนะครับผม เราก็จะเปิดออกมา เปิดออกมาปึ๊บ บู๊ สีแดงแต่ในรูปนี้เป็นสีเขียวแต่นี่เป็นสีแดงนี่นะครับเป็นสีแดงนะเจ๊เป็นสีแดงนี่การันตีหนึ่งปีนะครับผมก็คือรับประกันหนึ่งปีนั่นเองนะครับผมก็มีอ่าอันนี้คือสายชาร์จนะครับ ยู เอส บี ยู เอส บี กับสายชาร์จที่เป็นแบบน้อย <laughs> อะไรวะสายชาร์จน้อย <laughs> เปิดกล่องมาแล้วครับนี่ กล่องมา เฮ้ย กล่องมันเท่ว่ะ นี่คือกล่องชาร์จนะครับมันเป็นแบบเหมือนกล่องสมบัตินะครับผมเนี่ยนะ มันเป็นเหมือนกล่องสมบัติแล้วก็เปิดมา นี่นะครับเปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เปิดปิดง่ายนะครับผมนั่นก็แก๊กก็แก๊กนี่นะครับแล้วก็ตัวชาร์จก็จะอยู่ที่ข้างหลังนะครับและอันนี้ก็ชาร์จกับ ยู เอส บี เดี๋ยวเราลองชาร์จตัวชาร์จไปก่อนนะจ๊ะโอ้ก็เสียบอย่างนี้นะครับง่ายๆนะครับแล้วก็ชาร์จไปที่ ยู เอส บี อะไรก็ได้นะครับอันนี้นะผมก็จะเสียบที่โน้ตบุ๊กนะครับผมก็จะมีไฟขึ้นนะครับแล้วเรามาดูที่ตัวหูฟังด้วยเฮ้ยมันเป็นดีไซน์ที่แบบจริงๆนะก็คล้ายๆแบบยี่ห้อยี่ห้อที่เป็นผลไม้ยี่ห้อหนึ่งนะครับก็เหมือนอย่างนั้นอ่ะก็เหมือนเหมือน AirPods นะครับผมเออเหมือน AirPods แต่มันแบบนี่เป็นสีดำเว้ยเป็นของ Samsung ก็จะเรียกว่า Samsung Gear หรืออะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมอ่ะนั่นแหละก็ไม่รู้ว่าเขาไม่ค่อยได้สปอนเซอร์เข้ามาก็เราก็ไม่ไม่รู้นะครับว่าเขาเรียกว่าอะไรถ้าแบบเขาสปอนเซอร์เข้ามาเราก็จะรู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับผมก็จะรู้จักแต่ของ Plextone นี่แหละครับผม <laughs> อ่านี่นะครับผมนี่สองตัว สีแดงนะครับตรงนี้มีรูป มีรูปแมงมีรูปแมง <laughs> มีรูปแมงนะครับมีรูปคล้ายๆแมงมุมนะครับอยู่ตรงนี้นะครับที่เป็นตัวเล็กๆมันเล็กมากนะครับไม่รู้จะดูเห็นหรือเปล่าเนี่ยไหมนี่นะครับแล้วก็น้ำหนักเบาเฮ้นี่ไงนี่คู่มือก็ไม่รู้เปิดตรงไหน <laughs> เอออันนี้ต้องใช้คู่มือว่ะ <laughs> เก็บคู่มือแป๊บปุ่มกดมันเรียบเนียนแบบมองไม่เห็นเลยนะว่าปุ่มกดมันอยู่ตรงไหนนะสำหรับตัวนี้นะครับผม อ๋อมันกดตรงนี้เปิด สามวิเหรอกดสามถึงห้าวิ อ่าอันนี้ติดแล้วอ๋อนี่นี่อันนี้อันนี้ติดแล้วนะครับไฟไฟมันขึ้นแล้วนะ ไฟขึ้นแป๊บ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 นะ ไฟขึ้นแล้วนะครับแต่ตัวนี้กดสามถึงห้าวิ กดค้างนะครับ สามถึงห้า วินาทีนะครับผม ต้องฟังถึงถึงจะรู้เรื่องเนาะนี่นะครับเวลาใส่ไปก็เป็นอย่างนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองเชื่อมต่อ Bluetooth กันดีกว่านะครับนี่เราใส่ไปก็เป็นอย่างนี้เลยเท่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 เออตามผมฟังอย่างนี้มาตั้งนานละ <laughs> นี่นะครับ Bluetooth ก็จะขึ้นว่า บี ที แอล นะครับเราก็กดเข้าไปที่ driver มันอ๋อพอกดเข้ามันจะดังตูดนะครับตอนนี้ connect แล้วนะครับผมแหม connect แล้วนะจ๊ะอ่ะลองฟังเพลงกันหน่อยดีกว่าอ่ะ Blackpink Love Sick อันนี้ อ่าผมบอกเลยว่า เฮ้ยผมฟังครั้งแรกประทับใจนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้ข้อแรกเลยมันเบามากใส่ไปนี่แทบจะไม่รู้สึกไม่มีการการเจ็บหูใดๆเลยนะครับผมและเสียงเสียงดีมากเสียงแบบ เฮ้ย หูฟัง Bluetooth เสียงดีมากครับผมแล้วก็แบบคือแบบเสียงความใสนะครับในโทนของในโทนแหลมโทนกลางนะครับมาเต็มและผมนึกว่าเฮ้ยมันจะมีดีแค่เสียงเสียงสูงหรือเปล่าเสียงกลางหรือเปล่าเฮ้ยพอเบสมามันตึ๊บตึ๊บเว้ย เฮ้ยเสียงดีเลยทีเดียวและเขามีแบบเป็นโหมดเกมโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับตัวนี้ผมต้องอ่านคู่มือว่ะเนี่ย <laughs> เพราะผมไม่ค่อยแบบสันทัดกับแบบหูฟังแบบ แบบนี้เท่าไหร่นะครับหูฟังเขาเรียกว่าอะไร AirPods อะเหมือน AirPods สไตล์ AirPods อย่างนี้นะครับผมสองวิพูดกับ Siri สั้นหนึ่งครั้ง Pause Music กดสั้นหนึ่งครั้งตอบโทรศัพท์กดยาวสองวิ Hang up สองครั้ง Music Mode Next time กด next นะครับผมสั้นสี่ครั้งเปิดปิดโหมดเกมอ่าเดี๋ยวเรามาลองโหมดเกมกันเลยทีเดียวครับผมพอเรากดเข้าไป game mode นะครับมันจะใช้เวลาแค่ หกสิบห้า millisec คือไม่ถึงหนึ่งวินาทีนะครับผมนะครับผมก็เล่นเกม GARENAFREEFIRE นะครับ delay น้อยมาก ไม่ถึงวิ แทบจะไม่มี delay เลยทีเดียว มา ก็มาดิครับโดดร่มมาเด็ สี่สิบเก้าชีวิตตอนนี้สี่สิบแปดแล้วยังลงไม่ถึงพื้นเลยตายไปสองแล้วเสียงบอกเลยว่า แทบไม่มี delay นะครับเพราะมันแบบมันเร็วมากครับผมเสียงแบบ ผมกระโดดนะปึ๊บ กระโดดปึ๊บ ถึงพื้นเฮ้ยใช้เล่นเกมได้เลยนะใช้เล่นเกมได้เลยหูฟัง Bluetooth อันนี้นะครับผมโอ้ ใช้ได้ใช้ได้ delay แทบไม่รู้สึกเลยครับผมแต่รู้สึกนิดนึงนะครับนิดเดียวแต่แบบไม่มีปัญหาการเล่นแน่นอนครับผมเสียงเท้าเสียงอะไรชัดมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหกูเป็นเป้านิ่ง กูเป็นเป้านิ่งให้มันยิง เป็นโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกดเลยมั่ว อุ้ยวงแรงวงแรง วงแรงขึ้น นี่ไงล่ะ คนสีด้วย สามคนเท่านั้น สามคนสองคนอยู่ไหน เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ ที่หนึ่งก็พอ <laughs> Yes sir นี่ก็คือการเล่นเกมนะครับบอกเลยว่าหูฟังอันนี้ใช้เล่นเกมได้ดีเลยทีเดียวครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูสเปคกันดีกว่านะครับว่าสเปคตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้หูฟัง Bluetooth Plextone ที ดับเบิลยู เอส หูฟังสำหรับเล่นเกมตัวนี้มีสามสีด้วยกันนะครับผมมีสีน้ำเงินสีดำแล้วก็สีแดงนะครับ ที่เราได้มานี่คือตัวสี แดงนะจ๊ะ synchronize เสียงต่อเนื่อง ไม่มีวันติดขัด มอบความได้เปรียบในการเล่นเกม โอ้เมื่อกี้จริงเห็นไหม จริงๆนะ พี่ใช้หูฟังอื่นพี่ไม่ค่อยได้ที่หนึ่ง แต่ใช้หูฟังนี้เฮ้ยได้ที่หนึ่งเลยเว้ย <laughs> เสาอากาศไบโพล่าสัญญาณแรงป้องกันสัญญาณรบกวนเสาอากาศสองชั้น มีโหมดเกมและเล่นเพลงนะครับ มันมีโหมดสำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะและโหมดสำหรับฟังเพลงนะครับ มีไฟ แอล อี ดี สีแดงและสีน้ำเงิน สามารถชาร์จใช้งานได้ถึง สิบหก ชั่วโมงในโหมดดนตรี มีการออกแบบกราฟิกที่ค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะครับ ก็ดูได้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ ราคานะครับอยู่ที่นะครับ ราคาเต็มอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ แต่ตอนนี้ครับราคาอยู่ที่ ห้าห้าห้า <laughs> ไม่ใช่หัวเราะนะ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับผม และที่สำคัญครับผม ถ้าใครอยากได้นะ อย่าลืมใส่โค้ดเข้าไปด้วยนะครับ ใส่โค้ดของพี่เข้าไปด้วย พี่จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้เลยนะครับ ก็ได้ไปทั้งเซตแหละนะจ๊ะโอเค วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ คราวหน้าอยากให้พี่รีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ และที่สำคัญจะซื้อหูฟังอะไรยี่ห้อ Plextone นะครับ อย่าลืมใส่โค้ดด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ บาย